ค่ะสวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องรักเลข ชาแนล นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสรุป เด่นบนเด่นล่างนะคะ สำหรับ โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ เด่นบนนะคะ เด่นบน เด่นบนก็จะ เลขที่ชอบเลขที่ สูตรนะคะสูตรตามสูตรที่มี เยอะสุด ดีสุดก็จะเป็นเลข บนเด่นนะคะ หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่หกรองแปดศูนย์นะคะ หนึ่ง สี่หก รองแปดศูนย์ เลขติดบนเลขเด่นวันศุกร์นะหวยออกวันศุกร์ก็มีหกสาม เจ็ดศูนย์ เลขติดบนก็ชุดนี้เอาเจ็ดแปดเก้าเนาะ เน้นที่เจ็ดกับแปดนะคะ เพราะ จริงๆเน้นเจ็ด ระหว่างเจ็ดกับแปดเนี่ยค่ะแปดติดวันพักก็เก็บไว้นิดนึงนะคะ สามตัวบนตรงโต๊ดอะไรดี ก็จะมี ศูนย์หกเจ็ด นะคะ ศูนย์หก เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด หก ลองด้วยหนึ่งหกสี่ชุดหนึ่งนะคะหนึ่งหก สี่ เผื่อเผื่อเจ็ดไม่มาเป็นหกอะไรอย่างนี้นะคะ สองตัวบนอะไรดีหนอ สองตัวบนก็ต้องจับอันนี้เนาะหกเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดหกหกสี่เนี่ยนะคะ คิดมาคร่าวๆแล้วก็ หกเจ็ด สองตัวบน จะเป็นคู่โต๊ดได้นะคะ สองตัวบนก็จะมี บางหน่อยนะคะหก เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ หกหนึ่ง ห้าชุดนะ แล้วก็กันเอาไว้หน่อยก็คือ สามสามดังจังเลยแต่ของแอดดับนะ เผื่อเพื่อนๆชอบสามก็เดี๋ยวติดสาม แต่ชุดนี้ติดสามไว้หน่อยหนึ่งหกสาม หกสี่ ตัวกันนะคะเก้าเจ็ด เผื่อเก้ามานะคะ ก็บนนะคะ หนึ่งเจ็ดสี่หกเนี่ย ตรงเนี้ยมาได้หนึ่งถึง ถึงสามตัวเลยนะคะหนึ่งถึงสามตัวแล้วก็จับตัวนี้มาใส่ ระหว่างแปดกับศูนย์น่าจะมาได้แค่ตัวเดียวนะคะ ก็จับ แอดจับได้ตามนี้นะหรือเพื่อนๆจับเก่งจับเอาเองเลยนะ จับเองได้นะบางทีแอดก็จับพลาดนะคะ ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดหกแล้วก็ติดหนึ่งหกสี่ไว้หน่อยนะคะ ส่วนสองตัวก็จะจับ ก็เอาชุดนี้ค่ะหกเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์หกหนึ่ง หกสามหกสี่ เก้าเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเน้นไปนิดนึงแล้วกัน หกกับเจ็ดจะมาด้วยกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ เก้าอี้ เน้นที่ชุด สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ด เน้นที่สามชุดนี้นะคะ ก็ เลขเด่นวันศุกร์ก็ เล่นติดเอาไว้นะคะหกสามเจ็ดศูนย์ วันที่แล้ววันของวัน พุธ พฤหัส วันที่วันพฤหัสก็ก็เข้านะคะชุดนี้เลขเด่น เลขติดบนเจ็ดแปดเก้านะคะ ค่ะ สองตัวบน คู่โต๊ดจับเป็นคู่โต๊ดได้นะเลือกชุดคู่โต๊ดไป ก็อันนี้เป็นตัวเด่นที่เล่นแล้วก็อันนี้เป็นตัวรองไปนะคะ เป็นตัวกันเอาไว้นะคะ ต่อไป สรุปล่างนะโค้งสุดท้ายเหมือนกัน ล่างเด่น ที่แอดชอบเลยก็หกสามศูนย์ ก็ หกสามศูนย์รองด้วย เจ็ดกับแปดนี่อาจจะมาหนึ่งตัวนะคะแล้วก็จับลองไปจับคู่นี้เข้ากันนะคะ ก็ ก็จะมีชุด หกสามนะ หกสามสองตัวล่างเด่นก็จะเป็น นี่นะคะ หกสาม หกเก้า หนึ่งหกหกเจ็ด ตัวกัน ตัวกันเดี๋ยวติดกับสามหกไว้หน่อยนะ สาม หก เก้าหก ศูนย์สาม แปดหก ถ้าหกไม่มา เป็นแปดสามได้ไหมลองกันแปดสามไว้หน่อยนะคะ ก็จะได้หกสามศูนย์นะคะเป็นตัวเด่นลองด้วยเจ็ดหรือแปดมาตัวเดียวลองเลือกจับไป ก็จับคู่ชุดได้หกสาม หกเก้า หนึ่งหก หกเจ็ด นะคะตัวเด่นตัวรองก็ สามหก เก้าหก ศูนย์สาม แปดหก แปดสามอันนี้กันเอาไว้เฉยๆนะ เผื่อพลาดมาออกตัวกันได้นะคะ ส่วนเลขเด่นวันศุกร์ก็เล่นติดล่างไว้หกสามเจ็ดศูนย์ซึ่งก็ตรงกับตัวเด่น นะคะหกสาม เลขติดล่างมีศูนย์หรือหกหรือเจ็ดนะคะ ก็ สรุปล่างโค้งสุดท้ายแล้วก็ บนล่างนะคะตามนี้เลย ท้ายนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะสำหรับเลขชุดนี้ ขอให้มานะคะทั้งบนทั้งล่างเลย เมื่อวันที่สิบหก สิบหกทค หกห้ากล้องสั่นโต๊ะ เก้าอี้ตัวนี้มันโยกนะคะโทษทีสิบ รักเลข ชาแนล นะคะ ปากกา ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เด่นบนเด่นล่างนะคะ สรุปได้ตามนี้นะคะเพื่อนๆถ้าชอบก็นำไปใช้นะคะเป็นแนวทางนะคะ ให้เพื่อนๆโชคดีขอให้ร่ำรวยกันนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่หลังหวยออกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ